ชุดตรวจโควิดด้วยตนเองผ่านทางน้ำลาย อุปกรณ์ภายในชุดตรวจ กระบวนการทดสอบ เปิดซองฟอยล์และนำแถบตรวจออกจากห่อ ค่อยๆ ลอกซีลอลูมิเนียมฟอยล์ออก กดวงกลมที่เจาะไว้ล่วงหน้า แล้วสอดด้านล่างของหลอดที่มีสารเคมีสกัดเข้าไปในรู นำไม้เก็บตัวอย่างที่ทำให้ปราศจากเชื้อออกมา สอดไม้เก็บตัวอย่างเข้าไปในปากประมาณ 30-60 วินาทีจนปลายอ่อนเต็มไปด้วยน้ำลาย ใส่ไม้เก็บตัวอย่างลงในหลอดที่มีสารเคมีสกัดประมาณ 10 วินาที กดฝาครอบหัวฉีดให้แน่น จับหลอดที่มีสารเคมีสกัดในแนวตั้งและเพิ่มตัวอย่างทดสอบ 2 หยด ควรอ่านผลลัพธ์นาทีที่ 15 อย่าอ่านผลลัพธ์หลังจาก 30 นาที อ่านผลการทดสอบ ผลลบ หากมีเส้นควบคุม C อย่างเดียว แสดงว่าตรวจไม่พบแอนติเจนของเชื้อไวรัสโควิด-19 แต่มีอาการเข้าได้กับโรคติดต่อไวรัสโควิด-19 ควรตรวจยืนยันด้วยวิธี RT-PCR ผลบวก หากมีเส้นควบคุม C และ T แสดงว่าตรวจพบแอนติเจนของเชื้อไวรัสโควิด-19 และเป็นผู้ต้องสงสัยติดเชื้อ ติดต่อแพทย์หรือแผนกสุขภาพในพื้นที่ของคุณทันที ปฏิบัติตามแนวทางการแยกตนเองในท้องถิ่น และทำการทดสอบ RT-PCR เพื่อยืนยัน ไม่สามารถแปลผลได้ หากไม่สังเกตเส้นควบคุม C ถือว่าการทดสอบไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะมองเห็นเส้นทดสอบ T หรือไม่ก็ตาม ต้องทำการทดสอบใหม่ ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจใช้แล้ว เติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกลงบนชุดตรวจ ควรใส่ชุดตรวจทั้งหมดและอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ใช้แล้วลงในถุงเก็บของเสีย ปิดปากถุงขยะให้มิดชิด พร้อมทั้งเขียนหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด-19 และทิ้งรวมกับขยะอื่น นอกจากนี้หากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ท่านใช้ชุดตรวจ ให้ทิ้งลงในถังขยะสีแดง